หวะของการปรับฐานอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับคุณประณัฐพรศรีนิยมครับ Chief Marketing Officer นะครับจากทาง Cryptomind Advisory คุณณัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไอซ์
ครับคุณณัฐครับ Bitcoin กลับมายืนเหนือ 20,000 ดอลลาร์แล้วจะไปไหนต่อดีฮะตอนนี้
ครับผมก็ตอนนี้นะครับผม Bitcoin นะครับผมก็ยืนมาเหนือระดับ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับผมก็
อืม
Bitcoin เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยแทบจะทำเหมือนกับ sideway เนี่ยอยู่เกือบประมาณครึ่งปีเลยด้วยจากความกังวลในเรื่องของ ดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆนะครับผม Bitcoin เนี่ยก็แทบจะไม่ลงหลุดแนวรับ 17,500 ดอลลาร์สหรัฐเลยก็เรียกได้ว่าทำ sideway แต่ว่าไม่ได้หลุดเหมือนกับ แนวรับที่เป็นแนวรับสำคัญ 17,500 ก็จะไต่ๆอยู่แถวๆเหมือนกับ
อืม
18,000 มา 20,000 มาตลอดเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสัญญาณทางเทคนิคนะครับผมค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่า หนึ่งในสัญญาณที่นักลงทุนหลายคนดูกันนะครับผมก็คือ MACD นะครับก็ตอนนี้เนี่ย MACD เนี่ยมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าbullish แล้วนะครับผมก็คือแบบว่ายืนเหนือเส้นที่เป็นเหมือนกับศูนย์นะครับผมก็เรียกได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสเนี่ยกลับตัวนะครับผมเป็นแนวโน้มเหมือนกับ sideway up นะครับก็
อืม
Bitcoin จะมีแนวต้านต่อไปนะครับผมก็จะอยู่ราวๆแถวเหมือนกับแนวต้านระยะสั้นนะครับก็จะอยู่แถว 22,000 นะครับแล้วก็แนวต้านระยะกลางนะครับก็จะอยู่ประมาณ 25,000 นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยที่เป็นเหมือนกับแนวรับเดิมนะครับผมจากเหมือนกับช่วงเหมือนกับฐานราคาของแบบปีที่ผ่านมานะครับก็จะอยู่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐครับก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
Bitcoin เนี่ยก็น่าจะเลี้ยงตัวเหนือเหมือนกับ 20,000 ดอลลาร์ได้แล้วก็กำลังทดสอบแนวต้านต่างๆครับ
อืมครับสมมติว่าถ้ายังคงเคลื่อนไหวกันประมาณสัก 20,000 หรือว่าต่ำกว่า 20,000 เป็นจังหวะในการเข้าไปรับได้ไหมครับคุณณัฐ
ผมมองว่าตอนนี้นะครับผมเป็นจังหวะที่สามารถเหมือนกับเข้าไปรับได้นะครับผมเพราะว่าตัวเหมือนกับ
อืม
indicator ต่างๆเนี่ยเริ่มเหมือนกับส่งสัญญาณแล้วว่า Bitcoin เนี่ยเริ่มจะเหมือนกับกลับตัวเป็นแนวโน้มเหมือนกับ bullish นะครับแล้วก็ในรอบที่
อืม
sideway ที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin เนี่ยไม่ว่าจะมีข่าวร้ายขนาดไหนเนี่ย Bitcoin ก็คือไม่ทำ low ใหม่เลยก็เรียกได้ว่าสำหรับนักลงทุนเนี่ยที่เชื่อในเทคนิคนะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับก็ผมว่าตอนนี้เนี่ยครับผมเป็นจุดที่เหมือนกับ
ครับ
น่าลงทุนนะครับแต่ว่าการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงนะครับผมก็ ท่านก็คือลงทุนในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ
อืมครับถามคุณณัฐถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมบล็อกเชนกันบ้างดีกว่านะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างทั้งในระดับโลกแล้วก็ในประเทศไทยฮะคุณณัฐ
ก็ตอนนี้นะครับผมภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับ กลับมาคึกคักนะครับผมหลังจากที่เหมือนกับค่อนข้างเหมือนกับซบเซาไปในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับในสิงคโปร์เองเนี่ยก็คือมีการจัดงานเหมือนกับโทเค็น2049 นะครับผมที่เป็นเหมือนกับงานบล็อกเชนที่เหมือนสิงคโปร์ครับแล้วก็ในไทยเองเนี่ยเราก็คือกำลังจะจัดงานเหมือนกับ
อืม
Blockchain Thailand Genesis 2022 นะครับผม
อืม
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับวันที่ 26 27 ที่ Royal Paragon Hall นี่ครับก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่เหมือนกับรวมคนในวงการเหมือนกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมมาด้วยกันเลยครับ
อืม อืมครับดังนั้นถามถึงไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นของงานในปีนี้บ้างครับมีอะไรบ้างครับคุณนัท
ก็ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นของในงานปีนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเนี่ยเราจัดเนี่ย2วันเต็มๆนะครับผมก็จะมีเหมือนกับ session นะครับผมจาก speaker เนี่ยทั้งในระดับประเทศนะครับผมแล้วก็ speaker ในระดับโลกเนี่ยมาร่วมงานกันนะครับก็มี speaker มาร่วมกว่า 60 คนนะครับผมแล้วก็มี session เนี่ยมากกว่าเหมือนกับ 30 session นะครับผมที่จัดขึ้นใน Royal Paragon Hall นะครับผมก็ในงานนะครับผมก็ได้รับเกียรติจากทั้งนะครับผมมี speaker จากทั้ง 100x นะครับผม Bitazza นะครับผมอย่างนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมพี่บิตนะครับคุณสัญชัยปอปีจาก Cryptomind นะครับผม
อืม
คุณคิมจาก Bitcoin Addict นะครับผมคุณหานนะครับผมจาก Blockchain Review นะครับผมอาจารย์พิริยะนะครับผมผู้แปลหนังสือ Bitcoin Standard นะครับแล้วก็มี speaker ระดับโลกนะครับจากทั้ง Coin98 จากทั้ง Hash นะครับผมจากทั้ง Marblex นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับรวมคนในวงการเหมือนกับสินทรัพย์ดิจิทัลเหมือนกับครบทั้งวงการเลยครับ
อืม เออครับคือฟังรายชื่อแต่ละท่านก็อยากไปร่วมงานแล้วนะครับคุณนัทคนที่จะไปร่วมงานคุณนัทมองว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากงานนี้บ้างฮะ
คนที่จะได้มาร่วมงานนะครับผมก็คือว่านอกจากเหมือนกับเวทีเหมือนกับสัมมนานะครับผมที่เรียกว่าแบบ
อืม
Genesis Stage เนี่ยที่มีความรู้ครบครันนะครับเรายังมีเหมือนกับเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยกว่าเหมือนกับ10 session แล้วก็มีเหมือนกับบูธต่างๆนะครับผมที่มาร่วมออกบูธนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับตัว Cryptomind เองนะครับผมอย่างผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดอย่าง InnovestX นะครับผม Xpring นะครับผม Bitazza นะครับผม 100x Inspect ก็จะมีเหมือนกับบูธต่างๆเนี่ยที่เป็นบูธชั้นนำเนี่ยจากวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็วงการบล็อกเชนเนี่ยคือเข้ามาเหมือนกับร่วมงานกันมากกว่าเหมือนกับ30บูธเลยครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเข้ามางานเนี่ยเราก็จะเจอเหมือนกับคนดังๆมาฟังความรู้จากทางเวิร์กช็อป
อืม
แล้วก็ได้เหมือนกับพบปะเพื่อนฝูงในวงการนะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นงานหนึ่งนะครับผมที่ รวมตัวเนี่ยคนในวงการเหมือนกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
อืมครับสมมติว่าตอนนี้คือสนใจอยากที่จะเข้าร่วมงานคุณนัทติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างฮะตอนนี้
ก็สามารถนะครับผมดูได้จากเหมือนกับ www นะครับผมของเหมือนกับblockchainThailand นะครับผมสามารถ search Facebook ที่ blockchainThailand ได้นะครับแล้วก็สามารถเหมือนกับซื้อบัตรนะครับผมผ่านทาง Event Pop ได้เลยครับผมก็ตอนนี้นะครับบัตรราคาอยู่ที่เป็นราคา Early Bird นะครับผมอยู่ที่เหมือนกับ750 บาทนะครับก็เรียกได้ว่าในงานเหมือนกับ blockchain อื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าในงานต่างประเทศเนี่ยโหขายบัตรกันเป็นแบบหมื่นกว่าบาทเลยหรือว่าแค่ฟังเหมือนกับสัมมนาหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับสัมมนาหนึ่งก็
อืม ครับ
2-3 พันแล้วนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยบัตรหลักร้อยนะครับผมก็คือ
อืม
Early Bird ตอนนี้ราคา 750 บาท แต่ว่าความรู้หรือว่า connection เนี่ยโหเป็นหลักหมื่น แทบจะเรียกว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลย เพราะว่าเรามีเหมือนกับ session ต่างๆเนี่ยมาให้ฟังกันกว่า 30 session นะครับผมก็งานในปีนี้จัดในธีมเหมือนกับ Road to Web 3 นะครับก็เรามองว่าตัวเว็บ 3 เนี่ยจะเป็นเหมือนกับอนาคตเนาะของวงการเหมือนกับสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วก็จะเข้ามาเหมือนกับเปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกเหมือนกับอินเทอร์เน็ตนะครับผมเหมือนที่เหมือนกับโซเชียลมีเดียเนี่ยเคยเปลี่ยนในที่เปลี่ยนพวกเราเนี่ยในช่วงเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ครับคุณนัทย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ งานจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนครับ
งานจะจัดขึ้นนะครับผมในวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับผมที่ Royal Paragon Hall นะครับผมก็สามารถนะครับผมมาเจอกันได้ที่งานนะครับซื้อบัตรได้ทางเหมือนกับเว็บไซต์เหมือนกับ Event Pop เลยนะครับผมก็บัตรราคาเพียง 750 บาทเท่านั้นนะครับก็ได้เหมือนกับ session ไปทั้งหมดเหมือนกับ 30 กว่า session แล้วก็ได้เจอเหมือนกับ speaker ชั้นนำทั้งจากในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณนัทมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่งานนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ